รถไฟไทยก้าวไกลสู่อนาคต การพัฒนาระบบทางคู่เพื่อแก้ปัญหาจุดตัดเสมอทางรถไฟและรถยนต์ เป็นการสร้างความปลอดภัยของผู้ใช้บริการ โดยมีการจัดทำมาตรการเชิงรุกในการดำเนินงานการป้องกันเหตุอันตรายด้านการเดินรถ เพื่อสร้างความปลอดภัยระหว่างการเดินทาง โดยเฉพาะการป้องกันอุบัติเหตุระหว่างจุดตัดเสมอ ระดับทางรถไฟกับรถยนต์ ซึ่งมีการติดตั้งเครื่องกั้นและก่อสร้างจุดตัดต่างๆ ดังนี้ ประเภทของจุดตัดรถไฟมีทั้งหมด ห้า ประเภท หนึ่ง ทางตัดผ่านทางรถไฟที่แยกการสัญจรของรถยนต์และขบวนรถไฟออกจากกัน แต่จุดตัดทางรถไฟรูปแบบนี้มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างที่สูง ทำให้ต้องคัดเลือกจุดตัดทางรถไฟเฉพาะที่มีปริมาณรถยนต์ผ่านจำนวนมาก สอง จุดตัดทางรถไฟแบบมีเครื่องกั้น เป็นทางตัดผ่านทางรถไฟที่ติดตั้งเครื่องกั้นทั้งแบบมีเจ้าหน้าที่ควบคุมและเครื่องกั้นอัตโนมัติ สาม จุดตัดทางรถไฟแบบมีไฟเตือน ทางตัดผ่านรถไฟที่ติดตั้งสัญญาณเตือน แต่ในเมืองไทยนิยมใช้ในถนนเขตชุมชนที่มีจราจรไม่หนาแน่น สี่ จุดตัดทางรถไฟแบบควบคุมด้วยเครื่องหมายจราจร เป็นทางตัดรถไฟที่มีการควบคุมด้วยป้ายจราจร และเครื่องหมายจราจรบนพื้นทาง ห้า ทางลัดผ่าน เป็นทางตัดผ่านทางรถไฟที่เป็นทางเข้าออกประจำของเอกชน ซึ่งในปัจจุบันนี้พบว่ามีจำนวนมากถึง ห้าร้อยแปดสิบสี่ แห่งทั่วประเทศ เพราะเราเชื่อมั่นว่ารถไฟคือคำตอบของการเดินทางที่สะดวกสบายประหยัดอีกทั้งมีความปลอดภัย และทุกๆโครงการของรถไฟก็ล้วนแต่ดำเนินไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ และเราเชื่อว่าเราจะกลับมาเป็นความหวังของประชาชนคนไทยอีกครั้ง